เห็นไหมครับฟ้าทลายโจรนะครับ ผมกับวิดีโอนะครับนี่ฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับ ผม เกิดเยอะมากนะครับ ผมนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ เกิดเยอะนะครับ ดูนะครับฟ้าทลายโจรทั้งนั้นเลย นะครับ ผมนะ เกิดเยอะนะครับ เขาชอบมาเกิดบนศาลาวัดนะครับ เขามาชอบเกิดบนพื้นที่ในเขตรั้วของศาลาวัดนะครับ เป็นวัดป่านะครับ เงียบสงบมากนะครับ ผมเป็นวัดป่านะครับ เดี๋ยวผมจะถอนเอาไป ปลูกหรือไปชำไว้ที่บ้านนะครับ ผม นะครับ จะเพาะไว้เยอะๆนะครับ ผมนะ ฟ้าทลายโจรนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ดูหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบจะเรียวนะครับ ใบเขาจะเรียวนะครับนะ ใบเขาจะเรียวแล้วก็จะมีคล้ายๆว่าใบเขาจะสะท้อนแสงนะครับ ใบเรียวนะครับฟ้าทลายโจรนะครับ ช่วงระยะห่างของใบจะออกเป็นคู่นะครับ ระยะห่างของใบจะออกเป็นคู่นะครับ ระยะห่างของใบเขาจะออกเป็นคู่นะครับเห็นไหมแล้วจะมี ซ้อน ยอดเขาจะ งอกขึ้นมาซ้อนกับใบด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ นะครับผม ฟ้าทลายโจร แก้อะไรได้บ้าง 1เบาหวานความดัน แล้วก็โควิดนะครับ ตอนนี้มาแรงมากนะครับโควิด นะครับ ผม ฝากกดติดตามในคลิปงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมครับ สวัสดีครับผม